สวัสดีค่ะทุกคนค่ะเรากลับมาเจอกับฌ้อปาอ๋องในตอนที่ 3 กันแล้วนะคะ จากตอนที่แล้วเนี่ยเพราะความประมาทของเซี่ยงเหลียงทำให้ตัวเขาต้องสิ้นชีวิตพร้อมกับทหารจำนวนมากที่ติ้งเถา กองทัพชินของจางหานได้ยกเข้าประชิดแคว้นเจ้าที่เพิ่งสถาปนาขึ้นมาใหม่ถ้าแคว้นเจ้าแตกแล้วเห็นทีการกบฏทั้งหมดคงจะถูกกองทัพฉินปราบได้ สถานการณ์จะดำเนินต่อไปอย่างไรเดี๋ยวเรามาฟังพร้อมกันเลยนะคะ ข่าวการตายของเซี่ยงเหลียงทราบไปถึงเซี่ยงวี่ที่นำทัพยกไปตีอีกเมืองหนึ่งเซี่ยงวี่เสียใจอย่างมากเขาร้องไห้เพราะการจากไปของเซี่ยงเหลียงนานเลยทีเดียว เซี่ยงเหลียงเนี่ยเป็นอาที่เลี้ยงดูเขามาตั้งแต่ยังเด็กดังนั้นจึงไม่ต่างอะไรกับพ่อคนหนึ่งของเขา การจากไปของเซี่ยงเหลียงทำให้เซี่ยงวี่ทั้งเศร้าและโกรธแค้นเขาตั้งใจว่าจะต้องล้างแค้นให้จงได้ ฟานเจิงที่ปรึกษาผู้เฒ่าปลอบให้เซี่ยงวี่ให้ได้สติ เซี่ยงวีจึงรีบยกกองทัพมาหาหลิวปังที่จัดแจงงานศพของเซี่ยงเหลียงคอยท่าอยู่แล้ว เซี่ยงวีสั่งให้จัดงานศพอย่างเรียบง่ายเพราะการสู้รบติดพันกันอยู่ทหารอาจจะเสียขวัญได้ ระหว่างนั้นเองนะคะกองทัพชินของจางหานไล่ตีกองทัพเจ้าอย่างหนักจวนจะเสียที เซี่ยงวีเห็นว่าชูไว้หวางประทับอยู่ในบริเวณนั้นเห็นจะเป็นอันตรายเป็นแน่ ดังนั้นเซี่ยงวี่หลิวปังและซงอี้จึงเชิญเสด็จชูไว้หวางไปประทับอยู่ที่เพิ่งเฉิงอันเป็นเมืองใหญ่ที่มั่นคง หลังจากชูไว้หวางมาถึงเพิ่งเฉิงได้ไม่นานแคว้นเจ้าได้ส่งทูตมาขอกำลังจากแคว้นชู ชูไว้หวางปรารถนาจะยกกองทัพไปช่วยสองกองทัพกองทัพแรกให้ซงอี้เป็นแม่ทัพใหญ่เซี่ยงวีเป็นแม่ทัพหน้าฟ่านเจิงเป็นเสนาธิการทัพ กองทัพนี้ให้ยกไปช่วยแคว้นเจ้าและปะทะกับกองทัพหลวงของจางหานโดยตรง ในใจของเซี่ยงวี่เองก็อยากจะไปอยู่แล้วเพราะอยากจะล้างแค้นให้เซี่ยงเหลียงจนตัวสั่น กองทัพนี้มีกำลังทหาร2 ใน 3ของกองทัพทั้งหมด ส่วนกองทัพที่2ให้หลิวปังเป็นแม่ทัพใหญ่ กองทัพนี้มีหน้าที่บุกตีดินแดนกวนจงอันเป็นแผ่นดินแม่ของราชวงศ์ฉินสาเหตุหนึ่งเพื่อให้จางหานภาวะพะวง ถึงแม้งานจะดูเหมือนง่ายกว่าแต่กำลังทหารที่ยกไปด้วยนั้นมีน้อยกว่า ก่อนที่จะยกทัพออกไปชูไว้หวังตรัสว่าถ้าผู้ใดเข้าเมืองเสียนหยางเมืองหลวงของราชวงศ์ฉินได้ก่อนจะแต่งตั้งให้เป็นหวางครอบครองดินแดนกวนจงอันเป็นดินแดนของราชวงศ์ฉิน หวางในภาษาจีนก็คือกษัตริย์นั่นเองนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยกองทัพทั้งสองจึงออกไปจากเมืองเผิงเฉิงตามรับสั่ง ซงอี้ยกกองทัพมาจากเผิงเฉิงและเดินทัพมาถึงอันหยางใกล้กับเมืองจีลูเมืองที่กองทัพเจ้าถอยหนีไป แต่เขากลับไม่สั่งให้ยกทัพไปไหนเลยนะคะกองทัพฉู่หลายหมื่นคนตั้งอยู่ที่อันหยางภายใต้อากาศที่หนาวเหน็บและฝนที่ตกหนัก ส่วนซงอี้เสพสุราตลอดวันและส่งให้ลูกตัวเองไปติดต่อกับแคว้นฉี เซี่ยงวีเห็นเช่นนั้นก็ไม่พอใจอย่างยิ่งนะคะตัวเขาอยากจะออกรบเป็นที่สุด 1ก็เพื่อล้างแค้น 2กองทัพฉินกำลังจะตีกองทัพเจ้าแตกอยู่แล้วแต่ซงอี้กลับมานั่งดูตาปริบๆไม่ทำอะไรให้เป็นประโยชน์เลย ไม่ต้องสงสัยนะคะว่าทำไม ที่ซงอี้ทำแบบนั้นเนี่ยเพราะว่ากลัวนั่นเองค่ะเขากลัวกองทัพฉินมากและไม่กล้าออกรบ เซี่ยงวีจึงเข้าไปในกระโจมและขอให้ซงอี้สั่งให้เข้าตีกองทัพฉิน แต่ซงอี้ปฏิเสธเขาด่าว่าเซี่ยงวีว่าเป็นคนหัวร้อนและบอกเขาว่าถ้าขัดคำสั่งและมีพฤติกรรมแย่ๆจะถูกตัดหัวทันที เวลาผ่านไป 46 วันสถานการณ์ก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะคะนั่นก็คือซงอี้ไม่ยอมโจมตีกองทัพฉินเสียทีทหารฉู่ที่ตั้งใจจะมารบแต่กลับไม่รบสักทีจึงนินทาซงอี้กันยกใหญ่ เซี่ยงวีสุดจะทนอีกต่อไปแล้วเขาจึงบุกเข้าไปในกระโจมของซงอี้แล้วฟันซงอี้คอขาดตาย เซี่ยงวีประกาศกับทหารทั้งหมดว่าซงอี้เป็นกบฏลักลอบติดต่อกับกองทัพฉี ฉู่ไว้หวังจึงให้ตนเองสังหารเสีย หลังจากนี้ขอให้กองทัพทั้งหมดอยู่ในการบังคับบัญชาของเซี่ยงวี พวกทหารเกลียดชังซงอี้เป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะคะพวกเขาจึงยอมปฏิบัติตามแต่โดยดี ในวันรุ่งขึ้นเซี่ยงวีจึงเดินทัพเข้าช่วยแคว้นเจ้าในบัดดล เซี่ยงวีสั่งให้หญิงปู้และจงหลี่โม่นำกองทัพ 20,000 คนเข้าแม่น้ำหวงเหอเพื่อเข้าสนับสนุนเมืองจีลูหลังจากนั้นเขาจะยกทัพตามไป จางหานแม่ทัพใหญ่ฝ่ายฉินเห็นกองทัพฉู่กำลังจะข้ามแม่น้ำมา เขาจึงสั่งให้ตงอี้และซือหม่าซินนำทหาร 50,000 คนเข้าสกัด หญิงปูขึ้นฝั่งแม่น้ำหวงเหอได้เห็นว่ากองทัพฉินยังมาไม่พร้อมกองทัพฉู่จึงเป็นฝ่ายเข้าตีทันที ทั้งสองฝ่ายสู้รบกันอย่างดุเดือดเมื่อเซี่ยงวี่มาถึงก็ให้แบ่งกำลังออกไปเป็นสองส่วนเพื่อที่จะตีกระหนาบตงอี้และซือหม่าซินจากสองด้าน ตงอี้และซือหม่าซินเห็นว่าจะต้านกองทัพฉู่ไม่ได้พวกเขาจึงถอยทัพไป ทิ้งเสบียงจำนวนมากมายให้กองทัพฉู่ยึดไว้ได้ เซี่ยงวีได้เสบียงมาจำนวนมากนะคะแต่ต้องการที่จะบดขยี้กองทัพฉินไปในคราวเดียวกัน เซี่ยงวีจึงมีคำสั่งให้เก็บเสบียงอาหารที่ยึดมาได้ไปพอกินแค่3วันเท่านั้นที่เหลือให้ทิ้งเสียทั้งหมดพร้อมกับทุบเครื่องครัวทิ้งทุกประเภทและยังให้เผาเรือที่เพิ่งพาพวกเขาข้ามแม่น้ำหวงเหอมาด้วย ดังนั้นทหารทุกนายจึงรู้ว่าถ้าพวกเขาจะมีชีวิตรอดพวกเขาจะต้องเอาชนะศัตรูและยึดเสบียงของศัตรูมาให้ได้เท่านั้น ถ้าทำไม่ได้ก็ตายลงเสียที่นี่ทั้งหมดรวมไปถึงตัวเซี่ยงวีเองด้วย ข่าวการทุบหม้อจมเรือทราบไปถึงค่ายฝ่ายฉิน จางหานคะเนดูว่าในเวลานั้นกองทัพฉินมีกำลัง 200,000 นาย ภายใต้กำลังของหวางหลี และอีก 200,000 ถึง 300,000 นาย ภายใต้การนำของจางหานเองทำให้กองกำลังฉินทั้งหมดมีประมาณ 400,000 ถึง 500,000 นาย ในขณะที่กองทัพฉู่มีเพียง 50,000 ถึง 60,000 นายเท่านั้น อย่างไรก็ตามยังมีกองทัพอื่นๆอีกประมาณ 80,000 คนที่ยกมาช่วยแคว้นเจ้าด้วยนะคะแต่ทุกกองก็เหมือนซ่งอี้ นั่นก็คือกลัวกองทัพฉินเกินกว่าที่จะยกเข้ามาช่วยแคว้นเจ้าได้ ทำให้พวกนี้เนี่ยไม่มีส่วนในสงคราม และจะไม่ยกขึ้นมาช่วยเซี่ยงวี่แน่นอน ดังนั้นเนี่ยจางหานจึงคิดว่าจะให้หวางหลีแบ่งกำลัง 200,000 คนของเขาออกเป็น 9 ค่าย และช่วยกันตีกระดาบกองทัพฉู่ จนกระทั่งทหารฉู่เหนื่อยล้าและอ่อนแรงไปเอง เพียงเท่านี้ก็จะเอาชนะกองทัพฉู่ได้โดยง่าย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเซี่ยงวี่จะแก้แผนทางนี้อย่างไร เซี่ยงวี่เริ่มต้นในการส่งทหารไปตัดเสบียงกองทัพของหวางหลีก่อน เพื่อไม่ให้เสบียงมาถึงกองทัพฉินได้ กองทัพฉินจะได้อ่อนแรงลง หลังจากนั้นไม่พูดพร่ำทำเพลงค่ะ เซี่ยงวี่นำกองทัพฉู่ 50,000 คนเข้าตีกองทัพฉินทันที ตัวเซี่ยงวี่เองก็ขี่ม้าถือทวนนำหน้าทหาร เจอหน้าทหารฉินคนใด เซี่ยงวี่ก็ไล่สังหารอย่างไม่มีปราณี การต่อสู้ในสมรภูมิอย่างบ้าคลั่งของเซี่ยงวี่ทำให้ทหารฉู่เกิดฮึกเหิมไม่กลัวความตาย ทหารฉู่ต่อสู้อย่างบ้าระห่ำตามอย่างแม่ทัพเช่นเดียวกัน มีการเปรียบเปรยว่าทหารฉู่คนหนึ่งต่อสู้อย่างกล้าหาญท่ามกลางทหารฉิน10 คน การโจมตีฝ่ายฉู่เป็นไปอย่างรุนแรงนะคะ เซี่ยงวี่ตีค่ายของหวางหลีแตกอย่างรวดเร็วและจับหวางหลีเป็นเชลยได้ด้วย แต่ก็ยังไม่หนำใจอีกนั่นแหละค่ะ เซี่ยงวี่จึงสั่งให้ทหารติดตามกองทัพฉินที่แตกพ่ายไป และเข้าตีค่ายที่2ที่3ของกองทัพฉินจนแตกยับทั้งสองค่าย จนกระทั่งถึงเวลาค่ำมืดแล้ว เขาจึงสั่งให้ทหารพักเสียก่อน ฟานเจิงเสนาธิการเห็นว่าเซี่ยงวี่บุกเข้ามาเร็วไป และเข้ามาอยู่ในกลางวงล้อมศัตรู ภายในคืนนี้จางหานจะส่งกองทัพออกมาโจมตีตอนกลางคืน ไม่ต่างอะไรกับที่เคยทำกับเซี่ยงเหลียงครั้งหนึ่งแล้ว เซียงวีฟังเช่นนั้นก็เห็นด้วยนะคะ เขาจึงทิ้งให้ค่ายว่างไว้ ส่วนทหารทั้งหมดให้แบ่งเป็น4กอง คอยซุ่มรอกองทัพฉิน เป็นไปอย่างที่ฟ้านเจิงคิดไว้ คืนนั้นจางหานสั่งให้กองทัพออกมาตีค่ายฉู่จริงๆ แต่เมื่อมาถึงก็พบว่าค่ายดังกล่าวว่าง ทหารฉู่ที่ซุ่มอยู่จึงเข้าตีพร้อมกันทั้ง4ด้าน กองทัพฉินแตกยับเยิน แม่ทัพถูกสังหาร ทหารหลายหมื่นพลีชีพลงกลางสมรภูมิแห่งนี้ เซียงวีเห็นกองทัพได้ชัยชนะเขาจึงสั่งให้ยกติดตามไปและบุกตีค่ายของกองทัพฉินทันที แม้จะเข้าสู่เวลาเช้าแล้วก็ตาม กองทัพฉู่เข้าตีค่ายที่ 4 และค่ายที่ 5 ทั้งวันจนสุดท้ายกองทัพฉินไม่อาจต้านทานความทรหดของกองทัพฉู่ได้จนต้องทิ้งค่ายทั้งสองค่ายพร้อมกับซากศพทหารจำนวนมาก จางหานเห็นค่ายทั้ง5แตกจึงคิดจะแก้ตัวเขาสั่งให้ทหารฉินแอบไปคอยซุ่มไว้ทั้งสองข้าง ถ้ากองทัพฉู่ยกเข้ามาตีค่ายที่ 6 กองทัพฉินทั้งสองจะได้ตีกองทัพฉู่ให้แตกพ่ายไป หากแต่ว่าฟานเจิงกลับมองสิ่งที่จางหานคิดออกเป็นคำรบสองเขาจึงซ่อนกลจางหานด้วยวิธีการดังต่อไปนี้นะคะ เซียงวีเนี่ยจะนำกองทัพเข้าตีกองทัพฉินตามปกติตอนกลางดึกของคืนวันนั้นส่วนกองทัพอีก2กองให้ยกเข้าตีกองทัพที่ซุ่มอยู่ของฝ่ายฉิน กองทัพที่ซุ่มอยู่ย่อมไม่ระวังตัวและเป็นเหยื่อของการซุ่มโจมตีอย่างแน่นอน ในคืนวันนั้นกองทัพฉู่จึงยกเข้าตีค่ายที่ 6 อย่างรุนแรงแม่ทัพที่รักษาค่ายคิดว่าจะมีกองทัพที่ซุ่มอยู่คอยช่วยเหลือแต่กลับไม่มีทหารฉินโผล่ออกมาช่วยเลยสักคนเดียวเพราะเซียงวีได้สั่งทำลายกองทัพอีก2กองไปแล้วนั่นเอง กองทัพฉินในค่ายที่ 6 จึงอยู่อย่างโดดเดี่ยวแล้วไหนเลยจะต้านทานเซียงวีได้ค่ายที่ 6 จึงต้องเสียให้กับฝ่ายฉู่อีก ฝ่ายจางหานได้ทราบว่าเสียไป6ค่ายแล้วทหารที่เหลืออยู่คงจะต้านทานกองทัพฉู่ต่อไปไม่ได้อีก เขาสั่งให้กองทัพที่เหลืออยู่ของหวางหลีทั้งหมดถอยทัพเซียงวีจึงสั่งให้ยิงปูนำกองทัพไล่ติดตามไป กองทัพฉู่ไล่สังหารกองทัพฉินเป็นพันวัน ทหารฉินที่ประจำการอยู่ที่ค่ายที่ 7 ที่ 8 และ 9 จึงแตกกระจายจนหมดสิ้น ภายในเวลา3วันเซียงวีตีกองทัพของหวางหลีทั้ง9ค่ายแตกยับเยินภายในการต่อสู้9ครั้ง ในครั้งนี้ทหารฉู่แทบไม่ได้ถูกจับเป็นเฉลยศึกเลย เหล่าทหารฉินต่างถูกสังหารในสมรภูมิเกือบทั้งหมดจำนวนทหารที่ตายจึงมากเกือบ 200,000 คน เมื่อสูญเสียกองทัพของหวางหลีจางหานถอนกำลังไปจากจีลูและสั่งให้คนไปขอกำลังสนับสนุนจากเสียนหยาง การถอยทัพของจางหานทำให้แคว้นเจ้าปลอดภัยในที่สุด ชัยชนะอันยิ่งใหญ่ของเซี่ยงวีที่จีลูทำให้ชื่อเสียงของเซี่ยงวีนั้นดังไปทั่วแผ่นดินเลยนะคะ เหตุการณ์หลังจากนี้จะเป็นอย่างไร ติดตามได้ในตอนหน้านะคะทุกคนสำหรับวันนี้แบมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ